ปตทไม่หยุดจุดพลัง เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานแห่งอนาคต และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตเป็นอีกหนึ่งข่าวเที่ยวนะคะ มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาเป่าคอซานจิน4กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ฟันโอลาวา ระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำ ลองเลย
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพ มิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care.
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย 3 ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บ3ซอง จุฬาเฮิร์บ
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care.
จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่จำเป็นต้องขายรถ Car for Cash พร้อมเป็นทางออกให้คุณไม่ต้องขายรถ รถยังอยู่ได้วงเงินเต็มร้อย Car for Cash สินเชื่อเพื่อคนมีรถ
ทิวลี่ทวิน อร่อยแบบนี้ต้องเหมาสองฟินเวอร์กับเวเฟอร์กับกรอบๆเคลือบช็อกโกแลตเข้มๆทิวลี่ทวิน ฟินเป็นคู่